สวัสดีครับ ผมชื่อเพลงครับ
สวัสดีครับผมสตางค์ครับผม
สวัสดีครับผมฟิลครับ
วันนี้เราจะเล่นเกม REPO นะครับ REPO เป็นเกมใน Steam ที่เล่นได้ในแพลตฟอร์มคอมพิวเตอร์หรือ PC ซึ่งเป็นเกมที่จะเล่นกันได้ 6 คนครับ
ในเกมนี้เนี่ยเราจะเป็นหุ่นกระป๋องนะครับที่เราจะไปเก็บขยะ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะส่งของที่เราได้มาเนี่ยครับไปคัดแยกขยะแล้วเราก็จะได้เงินมา แต่ คิดว่าคุณจะเก็บขยะแล้วก็หนีออกไปจากที่นี่ได้ง่ายๆหรือเปล่า เปล่าครับที่นี่มีผี เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ทายหัวใจเสร็จ
ถ้าเกิดว่าคุณรอดจากผีไปได้แล้วก็ส่งของไปได้เนี่ย คุณก็จะได้ไปอยู่ที่หน้าร้านค้า แล้วก็สามารถซื้อของอัปเกรดได้ หรือว่าจะเอาของเนี่ย ไปฆ่าผีก็ได้ครับผม ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเล่นเกมเลยดีกว่าครับ
เลเวล1โอเคครับเป้าหมายของเราในวันนี้นะครับ ก็คือการเก็บของนะครับ ให้ครบโควต้าแล้วเราก็จะผ่านด่านแรกไปด้วยกัน พร้อมไหมทุกคน
เลยครับ
พร้อม
พร้อม
ไม่พร้อมพร้อมอะ
โควต้าคือมุมขวาบนนะครับ8,000
เอ๊
เฮ้ย
บางคนเป็น 808นะมันเป็น
ของใหญ่
8,000
คุยไปแล้ว
คุณหนัก และนะ
ของหนักของหนักนะนี่
แมปนะ ถ้ามีของให้เราเก็บ
แท็บ ดูแมปได้นะผม
มันจะขึ้นจุดเหลือง
ของมีค่าเป็นสีเหลืองๆครับผม
ๆใช่ นี่ไง
เปิดอะไรได้ทุกอย่างเลยครับเกมนี้ ก็อยากเจอผีเว้ยอยู่ไหนวะน้อง
อยู่ไหนวะ อยู่ไหน
6,000
ง่าย
รวมกับที่ฐานอีก ของคนละแหละ ไปใส่สิ
พลาดพลาดพลาดตัวที
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
คุย
ผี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 ตีผีตีผีตีผีผีมาเว้ย
ๆครบแล้ว
ผีมันโจมตีว่ะ
ไปกันเพื่อน
ติงกระดิ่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 ง พี่อาร์ต ช่วยฉันด้วยฉันกินกล้วยอยู่บนหลังคา อะไรอะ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  เฮ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปข้างหน้าดิเดี๋ยวไปข้างหน้าดิ
เมื่อกี้อันนี้มันเปรตหรือเปล่า
อืม
โอ้
เปรตปะ
โอ้ยเปรตปะ
ใครจะอยู่ก็อยู่
มาเด้ มาเด้มาเด้เอ๋เอ๋
ตายแปลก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 ตัง ตัวโตนะเดี๋ยวนี้เยอะ
แหมจะเล่นจ้าเอ๋หน่อยไม่ได้เลย นี่เดี๋ยวอันนี้ผมให้ดูมันจะคือหัวที่เราตายอ่ะมันจะพอเราตายอ่ะมันจะกลายเป็นหัวเว้ยแล้วแบบพอกด E อ่ะมันจะสามารถพูดกับคนอื่นได้ในระยะที่หัวเราตายอ่ะเนี่ยสวัสดีครับนี่
สตางค์ไม่ได้
ช่วยฉันด้วย
อันนี้คือหัวสตังค์นะครับผมตายฮะสมหน้าสัตว์
ช่วยกูด้วยกาปี
หุบปาก เงียบ เงียบไอ้เวรไร้ประโยชน์ บายบายลาก่อน
เอาครับก็ถ้าเพื่อนตายก็ไม่ต้องห่วงครับผมเราสามารถเอาหัวเพื่อนเอามาใส่ที่ส่งของครับผมแล้วก็ เอาของเข้าไปถ้าเกิดว่ามุมขวาบนเนี่ยมันเลยโควต้าเนี่ยก็สามารถชุบชีวิตเพื่อนเราได้นะครับผมแต่ว่าเพื่อนจะเลือดเหลือแค่หนึ่งนะ ดูให้ดีนะครับเกมนี้มีเลือดแล้วก็
หาย
stamina อยู่บนซ้ายครับผม
อะไร ข้าจะกลับมา
My God
ไปครับ
แข็งแกร่งกว่าเดิม นี่พอเราเข้าฐานเราจะได้เลือดเพิ่ม
นี่ก็คือ เราสามารถผ่านด่านหนึ่งแล้วนะถ้าเกิดว่าส่งของเสร็จแล้วก็กลับมาที่ยานแล้วก็เฮ้ยอะไร
Yeah oh yeah ใครอยากเล่นต่อก็ไปนะ นี่ อ่ะ
โอเคครับก็ตอนนี้เรามาถึงหน้า shop ครับผมแล้วเราก็ผ่านด่านแรกไปเรียบร้อยเราสามารถ
ครับผม
ผ่านด่านแรกมาได้แบบ easy easy นะมีแต่พวกกระจอกอะที่ตาย
ชม ทำอะไรให้ดู
ตามนะครับผม
ไปครับจบด้วยกัน ตรงนี้อะไรฮะที่นี่ที่ไหน
ที่ตาคุกไก่อะไรวะ โอเคครับก็แค่ตัวนี้ไม่มีอะไรก็แค่หาของมาแล้วก็ตีเพื่อน
เราต้องรอด ฉันจะต้องรอด
ไรประโยชน์
ฉันจะต้องรอด
อีกพวก
ไม่ใช่แค่ ไอ้เลว
อุ้ย เลือดตกเลือดตก
ตายแกต้องตาย เฮ้ยอ๋อไม่ใช่แก
โอ้ ตาย
ฉันจะต้องรอด
รู้จักเอ็กคาลิเบอร์ป่ะ ฟูกูเนี่ยราชาของขยะ
ราชา
แชร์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 
โอเคครับคราวหน้าเราจะเล่นเกมอะไรกันอีกก็ไว้พบกันใหม่ครับผมเจอกันครับ
บายครับ
สวัสดีครับ